จะไปจะเย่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 ปุ้ม
ความน่ารักของอัญญายินวันนี้เรียกว่าน่ารักแบบใจละลายจริงๆเลยนะคะ ตัวการทำใจแม่ทิพย์ละลายค่ะ เริ่มต้นที่วันนี้นะคะมามิอ้อยอัปเดตโมเมนต์สุดน่ารัก วันนี้ฉันมาร้องเพลงค่ะ
เย่ เย่ เย่ปุ้มยเย่เย่ปุ้มยตะวันโอ้เฮ
มามิอ้อยบอกว่าวันนี้อารมณ์ดีก็เลยร้องให้ฟังหลายเพลง และเพลงที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือโซดาป๊อปนั่นเองค่ะ แถมมีเสียงเปิดปวดเป็นสาวให้ด้วยนะทุกคน
จริงไหม
อยากดูไหมคะ
ดู
ดูหลายไหนทำหน้าน่ารักสิ ไหนร้องโซดาป๊อปให้มามีฟังได้ไหม
ไม่เชื่อปะจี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  จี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  ไม่เชื่อปะ จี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 
เอาโกลเด้นด้วยโกลเด้น
อะไรเราไม่เป็น อะไรเราไม่เป็น
อัญญาย้องไม่เป็นแต่ก็ย้องไม่หยุดแล้วก็ย้องใหญ่เพลงเลยนะคะทุกคน อัญญายินของแม่ทิพย์น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ และที่พีคสุดน่าจะเป็นตอนจบเนี่ยแหละค่ะ
ไอได้ไหม
เอาอะไรคะ
เคคิมุโกะ
<laughs> อยากขัดจมูกเหรอ ใช่ไหม
แม่ทิพย์ท่านใดที่สนใจอยากรับฟังเพลงเพิ่มเติมจากอัญญายินนะคะ ก็อย่าลืมนะคะไปติดตามรับชมได้เลยนะคะ ในช่องทางของมามิอ้อยค่ะ ทุกคนในต่อนี้แหละค่ะทุกคนน่ารักสุดๆเลย และอีกหนึ่งความน่ารักที่อัปเดตนะคะ เครดิตจากพี่ฟ้าค่ะ พี่ฟ้าของแฝดได้อัปเดตเอาไว้
กินกินกัน
เป็นโมเมนต์ของสองสาวนะคะ
ให้เป็นกินกินกองอ่ะ
พี่ว่ากับน้องอัญญายินนะคะ
โอ้เป็นกิ้งกองเหรอ
ทุกคนน่ารักสุดๆ
กินกิน กิน
อะไรคะ อัญญาถืออะไรคะ
ชูมือกระเท
ของใครคะ
ขอไฟฟ้า
ใครปลูกคะ
ไฟฟ้า
กินได้ไหมคะ
กินไม่ได้
กินได้สิ
ว้าวก็เราเหมือนกันยายหันได้ไหม
ได้ค่ะ
ยายปิดได้ไหม
<laughs> บิดได้เหรอ ไม่ได้สิ
ใจว่าได้ไหม
ไม่ได้สิพี่เอวา
ย
พี่ว่าเห็นมันกระเทศพี่ฟ้า ยังอ่ะ นี่พี่ฟ้าไปเอามาแล้ว
กินกินกันกิน กินกินกัน กินกินกั กิ่งกิ้งกองให้เป็นกิ่งกิ้งกองไง
โอ้เป็นกิ่งกิ้งกองเหรอ
กิ้งกิ้ง กิ้ง
อะไรคะ